อ่าโอเคเรามาต่อกันที่ถึงไหนเออถึงเท้ายา่หมอมเนาะเท้ายมอมจานปิริจันโอเคต่างเท้าเยื่อหมอนะม,อน,น,ออะมอนะครับอะต่อไปตัวเจตมูลเพิงนะเจตมูลเพิงเราก็มีอยู่2ชนิดก็คือเจตมูลเพิงขาวและเจตมูลเพิงแดงนะครับเจตมูลเพิงแดงก็ดอกแดงส่วนใหญ่ทางยานเนี่ยเราใช้เจตมูลเพิงแดงนะก็อ,อ่าครับผม โอ้โอ้มันไปช้าเนาะเหรอเหโอเคอย่างนั้นฟังไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะคือค <c oughs> ือแ,แ,แล้ว้ตัวได้ไฟล์พ o w e r p o i n t ยังเหรอถ้าโหลดเสร็จก็เปิดตัวนั้นตามก็ได้นะครับเพราะถ้าผ่านสกายตรงนี้มันจะรู้สึกมันจะโหลดกันไปช้ามันออน ก็อาจานย์ถึงส่งไฟล์ตัวนั้นให้ไปด้วยไงแล้วเผื่อจะได้เปิดประกอบกันเลยนะตัวตัวสกายเปิดเสียงแล้วก็ไปเปิดภาพที่ที่ Powerpoint ของที่ Powerpoint ของเรานะไปถึงไหมตอนนี้มายังโอเคมันต้องตอนนี้นางอยู่นะไม่เป็นไรเดี๋ยวขอจานย์ขอพูดตามไปเรื่อยๆแล้วกันแล้วแล้วถ้าเฝา แล้วเดี๋ยวไปไปรีวิวเทปกันนะไปรีวิวเทปที่ที่คุยกันกันได้อย่างนี้แหละมันเป็นปัญหาเจตมูลเพลิงก็มีอยู่สองชนิดครับก็คือเจตมูลเพลิงแดงกับเจตมูลเพลิงขาวนะฮะใครใครตัดเข้ามานะเรียกอย่างว่าลุกใต้ดินทำไมเรียกเรียกลุกใต้ดินเพราะว่ามันร้อนครับต้นสดเนี่ยลากสดเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเราขุดมาเนี่ยถ้ามาสัมผัสผิวนี่ออกพองหรือไม่เลยนะมันจะปวดแสบปวดร้อนเลยนะครับ เราะฉะนั้นเวลาที่ขุดต้นสดมาห้ามไปสัมผัสโดยตรงแล้วก็ต้นนี้ร้อนต้นไม้ที่อยู่ใกล้ๆจะไม่ค่อยขึ้นเลยนะครับนะดิไม่ดีตายด้วยนะครับหรือเรียกอย่างว่าต้นปิ๊ปิวนะครับนะครับลุกใต้ดินจําไว้นะมันร้อนนะเจตมุนเพิงก็เป็นตัวยาประจำธาตุอะไรครับเป็นตัวยาประจำธาตุอะไรครับอธาตุาไฟหรือสีต้นใดบริโภคครับ บุตโพสต์ถูกต้องอพี่สินฟอนค่อน<ร>ข้างพร้อมปีหน้าลุยได้ปีหน้าสอบรุยได้เลยน้องๆยังตามไม่ทันนะน้องยังตามไม่ทันได้เวลไรนะครับบุตรโพสต์นะครับ,บ,รบเป็นตัวยาประจำธา,าตุไฟนะฮะอันนี้สรรพคุณก็แน่นอนนะครับตัวนี้ก็ใช้ขับลมบำรุงธาตุถ้าเห็นตัวยาเกี่ยวกับธาตุก็บอกไปเลยบำรุงธาตุนะก็คือธาตุไฟนั่นเองนะครับขับลมนะครับ แล้วก็แก้แน่นอนแก้ท้องอืดท้องเฟอ้อขับโลหิตลือดูเพราะฉะนั้นการใช้ยาตัวนี้ให้ต้องระวังมากๆความร้อนจัดเขาบอกว่าถ้าใช้เกินไปเนี่ยสามารถทําให้เส้นโลหิตฝอยแตกได้เหมือนกันนะครับเป็นข้อควรระวังนะครับคนที่มีความดันสูงเส้นเลือดเปราะหรือคนที่ตั้งขันห้ามเลยนะครับเพราะนี้มันจะแรงแล้วก็ร้อนทําให้แท้งลูกได้นะฮะตัวนี้ จะฝากไ้ด้วยต่อไปต้นชะพูเราเรียกอย่างว่าผักอ e ีไรนะครับต้นชะพูที่เรากินก็เมี่ยงเนี่ยครับนะฮะเป็นไม้ต้นนะอันนี้ก็ต้นของเราเราคงจะเห็นกันบ่อยเนาะปลูกตามพื้นบ้านเรานะฮะอันนี้ที่เราเห็นก็คือมีผลนะผลชะพูก็อยู่ในพิกัดอะไรครับผลชะพูพิกัดอะไรครับผลชะพู ลูกชะพาลูกก็แก้เสมหะวิธีจํานะครับว่าถ้าเรามองต้นนะต้นเนี่ยมันจะมีลูกอยู่เหนือเลยเราก็นึกถึงเสมหะของในร่างกายเราจะมี3ามส่วนคือสอเสมหะก็คือเสมหะที่อยู่บริเวณลำคอนะและอุระเสมหะก็คือเสมหะที่อยู่ในบริเวณอกแล้วก็คู่เสมหะคือเสมหะที่อยู่ในในส่วนทวารหนักนะครับงั้นเมื่อเราเอาต้นตั้งขึ้นมานะ ส่วนที่ชูช่อสูตรที่ชูสูงสุดก็คือดอกดอกชะพูก็เลยหรือผลชะพูก็เป็นโทษทีนะผลชะพูก็เลยหรือลูกชะพูก็เลยแก้อะไรครับสอเสมหะถูกต้องแล้วขยับลงมาก็เป็นเป็นต้นต้นต้นชะพูก็เรียกต้นชะพูก็คืออุราเสมหะแล้วก็มาลากถูกไหมลากอยู่ล่างสุดก็คือคู่เสมหะถูกต้องนั้น ตัวใบก็คือทําให้เสมหะงวดนะครับถ้าเราไปดูพวกะนั้นเดี๋ยวเราไปทําไฟล์กลับมาให้จานเนี่ยก็ก็จะเห็นนะครับว่ามันเรียงลงมาเลยจําง่ายๆนะครับงะนั้นตัวยาประจําชาติของเราก็คือใช้รากชาพูนั่นเองเป็นตัวยาประจําชาตินานแต่ในทางสรรพคุณของรากก็คือแก้คู่เสมหะนะครับแก้คู่เสมหะหรือหรือเสมหะที่อยู่บริเวณที่ทวารหนักเรานั่นเองนะครับผักเป็ด ผักเป็ดเนี่ยก็จะมีอยู่2ชนิดเราก็จะต้องไปเรียนเรื่องของจุลพิการตัวยาที่ต่างกันต่างต่างชนิดกันต่างกันที่สีต่างที่ชนิดต่างอะไรต่างๆนะครับเป็นพิกัดที่จํานวนน้อยๆอันนี้เรียกผักเป็ดนะครับผักเป็ดมี2อย่างคือผักเป็ดแดงและผักเป็ดขาวพวกนี้มักจะขึ้นอยู่ตามริมน้ําริมท่านะครับเป็นตัวยาที่สําคัญแล้วก็เราเรียกว่าอีกชื่อว่ากินตีนท่าหรือหากินตีนท่า นะครับกินตีนท่าเลยหากินตีนท่านะครับตรงนี้เออสมัยก่อนเนี่ยเขาบอกสมัยสุขโขทัยเราเนี่ยคนมีสุขภาพแข็งแรงเพราะกินหมูเห็ดเป็ดไก่เคยได้ยินไหมหมูเห็ดเป็ดไก่ให้ทายซึว่าหมูของเขาคือหมูอะไรคือต้นไหนคืออะไรถูกต้องคือแฮวหมูนั่นเองจันเคยพูดอยู่ในเรื่องของเ,อเรื่องของหลักเภสัชละ เป็ดคืออะไรครับเป็ดคืออะไรหมูเห็ดอ่าเห็ดก่อนหมูเห็ดเห็ดคืออะไรเห็ดเลยกินเห็ดเลยนะเห็ดก็คืออะเห็ดโคนเห็ดในที่นี้คือนี้ครับชุมเห็ดครับอ่าหมูก็คือแห้หมูนี่ขับลมบำรุงธาตุนะเห็ดก็คือชุมเห็ดเป็นตัวยาอะไรครับยาระบายถูกไหม นะบำรุงธาตุและระบายดีเป็นไงสุขภาพแข็งแรงไหมแข็งแรงชุมเห็ดเทศใช้ใบก็ได้นะครับเ,เป็ดเป็ดก็คือผักเป็ดนี่เองตัวนี้เป็นตัวบำรุงโลหิตนะครับแล้วก็ฟอกเลือดขับโลหิตฤดูที่เราเหม็นนะครับเพราะ,พระสตีเนี่ยเรื่องเรื่องโลหิตฤดูเป็นเรื่องสําคัญนะครับเพราะฉะนั้นผักเป็ดก็เลยเป็นตัวยาที่สําคัญเป็นตัวบำรุงโลหิต นะแก้ฤดูดำเหม็นนะครับใช้ฟอกโลหิตฤดูสตีด้วยไก่คืออะไรรู้ไหมหมูเห็ดเป็ดไก่ไก่ก็คือพวกมะขามไก่ต้นมะขามไก่เป็นไม้ยืนต้นมะขามไก่นี่จะแก้เกี่ยวกับเรื่องเส้นเอ็นแก้ปวดเมื่อยเพราะฉะนั้นเมื่อร่างกายเราเป็นไงครับธาตุเราดีลมไม่เยอะ ใช่ไหมขับลมสบายด้วยชุมเห็ดด้วยช่วยด้วยแห้วหมูนะครับขับลมบำรุงธาตุนะครับแล้วก็เป็ดหมูเห็ดเห็ดก็คือชุมเห็ดระบายดีเป็ดก็คือบำรุงโลหิตฟอกโลหิตแล้วไก่ก็คือแก้เซนเอ็นเพราะฉะนั้นถ้า,ถาเรามีทั้งใครที่กินสมุนไพรทั้ง4อย่างตัวนี้ประจํามันก็ชุ่มช่วยให้สุขภาพแข็งแรงเดี๋ยวนี้เราจะเห็นว่าคนปวดเมื่อยกันเยอะมากอาจารย์ทําคลินิกด้านนี้โอ้โหเข้ามาแต่ละวันเรื่องอย่างนี้ทั้งนั้นเลย วันนี้เจ็ดคนจันทั้งรับคนไข้ปวดหลังไหลติดเนาะเข่าเสื่อมเจอกันปวดคอปวดบ่ากันเต็มไปหมดนะก็นี่แหละก็เกิดจากที่สุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงไม่ค่อยได้กินสมุนไพรกันนะนั่นก,ก็ลองลองเอมากลับมาใช้ภูมิปัญญาเดิมกันดูโอเคต่อไปขี้ยาฝิ่นขี้ยาฝิ่นหรือเราเรียกอย่างขี้คารู ขี้ยาฝิ่นก็หมายคือสมัยก่อนคนเราดูดฝิ่นใช่ไหมแล้วก็มีกล้องใช่ไหมครับเวลาเราสูบสูบไปเนี่ยไอ,ไอตัวควันของตัวตัวควันของฝิ่นเนี่ยมันก็จะจับอยู่ตรงตรงรูตรงป้องพอจับมากๆเข้ามันก็เกยหนาตัวขึ้นเราเรียกว่าขี้คารูนั่นเองเวลาที่จะมาใช้ทํายาก็คือใช้ส่วนนี้แกะส่วนนี้เอามาผสมนะเอามาเป็นยานะก็ใช้แก้ปวดเมื่อยนะใช้แก้ท้องเสีย รถนะฝาดใช่ไหมฮะฝาดเมาด้วยนะเป็นฝาดเมาอันนี้ก็มีประโยชน์แต่ก็ใช้มากก็ติดนะครับอันนี้ก็เรียกว่าขี้ยาฝิ่นหรือขี้คารูนะต่อไปสุรานะครับเห็นสุนักไหม <laughs> สุนักกำลังเมา <laughs> สูบปรีกินเหล้าเหมือนหมาเลยใช่ไหม เขาเร <ITA> ียกว่ากูไอบ้านะฮะกูไอบ้าสุรากูไอบ้านะเอาดารามาดารามาเสิร์ฟนอน2ตัวสุหริกินเหล้านอนกันแองแมงงเหมือนหมาเลยนะสุราก็คือกูไอบ้านะชื่ออย่างกูไอบ้าจริงๆสุราเนี่ยก็มีประโยชน์จริงๆโบราณก็ใช้เรื่องของการทําให้ร่างกายอบอุ่นนะครับแล้วก็ช่วยทําให้อ่เออ ทำให้จริงๆแล้วทางยาเราก็ใช้ช่วยเร่งเป็นกระสายยาทําให้ฤทธิ์ยาทําให้ฤทธิ์ยาแลเร็วนั่นเองใช่ครับแอลกอฮอล์นั่นเองก็คือเอสก็คือสมุนสุราเราก็คือสมุนไพรอย่างหนึ่งครับสุราเราก็คือสมุนไพรกูไอบ้านะก็คือเอสทิวแอลกอฮอล์นั่นเองเราก็ต้มเหล้ากันเองสมัยก่อนนะเนาะเหล้าก็เป็นส่วนที่สําคัญมาก นะสมัยก่อนถ้าเราดูหนังโบราณโบราณจะต้องกินเหล้ากันตลอดเลยเนาะเวลาไปลบไปอะไรกันจะเป็นเรื่องปกติเลยของคนใดต้มเหล้ากินกันนะครับอันนี้ก็เป็นน้ำกระสายยาด้วยนะครับทำให้ฤทธิ์ละยาเล่นเร็วนะเอ่อตัวนี้ก็ไม่มีภาพยายองไฟหรืออยากใยไฟนะครับอันนี้ก็อยู่หลังคาหรือนมจากในที่นี้ก็คืออยากใยไฟก็คือเป็นใย,ยแมงมุมนะ เป็นใยมุงมุมที่เกาะอยู่สมัยก่อนบ้านเราเป็นหลังคาจากเนี่ยเขาใยมุงมุมเขาก็จะไปชักใยไว้แล้วเวลาที่เราหุงข้าวหุงปลาไอควันไควมันก็ไปไะฮะควันไฟมันก็ไปจับนะครับดำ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 นั่นแหละตัวนั้นเราเรียกว่าหญ้ายองไฟหรืออยากใยไฟหรือเรียกอย่างว่าอยู่หลังคาหรือนมจากแต่จริงคําว่านมจากเนี่ยมีมีอยู่สองนัยยะนมจากที่อยู่ใต้ใบของใบจากต้นจากอันนั้นก็เรียกนมจากเหมือนกัน นะครับอันนั้นก็เรียกนมจากมันจะเป็นเกร็ดสีดำาๆนะครับเป็นเม็ดเม็ดเล็กๆเกร็ดสีดำดาใครที่กินขนมจากก็คงจะเห็นนะครับบางทีมันจะมีเกร็ดสีดำดำแทรกอยู่นะครับอันนั้นก็จะมีอีกสรรพคุณหนึ่งแต่ส่วนตรงนี้ก็จะมีเป็นสรรพคุณลดเย็นนะครับไปเราใช้ทํายาแก้ละแก้ซางนะอยู่ในยาเทพมงคลนะครับยากวาดเด็กนะครับนะครับ ใช้อยากย่ายไฟใชอ้อะไรนะขี้แมงสาบด้วยนะตำรับนี้ใช้ใช้อยากย่ายไฟแล้วเข้าขี้แมงสาบด้วยเป็นเรียกว่ายาเทพมงคลนะเป็นยาที่ดียางตำรับหนึ่งเลยนะใช้กวาดยาเด็กส่วนน้ำครัม,น,รมน้ำครัมน้ำครัมนี้เราเรียกว่าน้ำไขเสนียดน้ำครัมก็คือน้ำที่สมัยก่อนเนี่ย เราก็หุงข้าวนะเป็นใต้ถุนสูงแล้วก็เราลินน้ําลินท่าอะไรต่างๆมันก็ตกลงไปใต้ถุนใช่ไหมนะครับเด็กรุ่นนี้ก็คงจะนึกภาพไม่ออก <g Oak> พี่พี่สิริพรพอนึกออกไหมเออเออนะครับสมัยก่อนผมยังทันนะก็หุงข้าวหุงปลาแล้วก็เทน้ําเทท่านนะลงไปที่ใต้ถุนใต้ถุนมันก็จะมีแอ่งน้าใช่ไหมตรงนั้นเราเรียกน้ําครามแต่น้ําครามที่เราใช้ทํายาเนี่ยทราบไหมเอา,เอา,เ,อาเอาส่วนไหนมาทํา อ่าอ่าคือจริงๆน้ําคามสมมุติว่ามันมีบ่อน้ำไอตรงที่เราเทไปมันมีนะบ่อน้ําอยู่ใช่ไหม <นะ S 1> ให้เราก็ต้องห่างจากจุดนั้นนะสักระยะหนึ่งสักมมเมตรสองเมตรอะไรเงี้ยนะ,นะแล้วกข็ขุดขุดขุดมันมันก็จะเกิดอาการการน้ํากรองน้ําคํมตรงนั้นออกมามอ่าเป็นน้ําซึมออกมานะไม่ได้ใช้ตรงน้ําคํมตรงจุดนั้นเลยนะแต่ต้องขุดไป ห,ห่างจากจุดนั้นอีกสักระยะหนึ่งเพื่อให้เกิดการให้หินหรือดินทรายแล้วมันกรองถูกไหมมันกรองออกมาในระดับหนึ่งเวลาใช้ทาไงรู้ไหมครับเขาไม่ได้เอาน้ําตรงนั้นมาใช้ได้เลยเขาจะต้องเอาเหล็กเผาไฟนะให้แดงเลยนะครับแล้วก็จิ้มลงไปที่น้ําความร้อนก็จะช็อกเชื้อหรือฆ่าเชื้ออย่างรวดเร็วแล้วถึงจะเอาน้ํานั้นไปใช้น้ําครามตัวนี้ก็ใช้เป็นน้ํากระสายยานะครับเป็นน้ํากระสายยา เป็นน้ำกระสายยาที่แก้เกี่ยวกับเรื่องลดความร้อนลดไข้อะไรได้นะครับไขสก,กิดเข้ามาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือต่อไปเป็นเปลียงพักโคนะเราก็เรียกน้ำมันในไข่ข้อกระดูกโคนั่นเองนะครับอันนี้น้ำมันในไข่ข้อลองไปค้นคว้ามานะว่าอันนี้ายเดี๋ยวไว้จันจะเฉลยอีกทีหนึง่งนะตัวอีกตัวหนึ่งก็คือเกลือกระตังมูดเกลือกระตังมูดคือเกลือเยี่ยว เกลือเยี่ยวมาได้ยังไงเกลือเยี่ยวนี่ก็บอกว่าเป็นยิ่งของจีนเขาจะชัดของจีนถ้าประเทศจีนเนี่ยเขาจะขุดซ่วมเป็นหลุมๆๆแล้วก็ไม้พาดนะแล้วคนที่ไปใช้บริการอยู่ในนั้นก็ใช้ใชใชๆพอานานๆเข้าเลิกใช้แล้ว10ปี20ปีนะฮะมันก็เกิดการตกตะกอนของปัสสาวะของอะไรต่างๆที่มาเกาะอยู่แตวขอบ อยู่ตามบ่อซ่วมเก่านะครับแล้วเราก็มันก็จะเป็นแท่งเลยเนาะเป็นแท่งขา,ขาวๆจับกันเป็นก้อนเลยนะเราเกลือตรงนั้นเรามาใช้ทํายาแต่ก่อนจะทํายาก็ต้องสตูก่อนนะต้องไปตั้งไฟอะไรก่อนนะแต่กิน่นก็คือกิ่นเยียวนี่เองนะครับจันเคยเห็นคือมีพี่คนหนึ่งเขาไปเอามาจากจิงเมืองจีนนะครับนะมีจริงๆนะเกลือกระตังมูดเราเรียกว่าเกลือเยียวนั่นเองนะก็ามาทํายาได้ นะครับลองค้นคว้ากันมาดูว่าพวกนี้มีสปปรรรคุอยังไรบ้างนะครับโอ้มันส่วนใหญ่บ้านเราไม่ได้ขุดเป็นซ่วมบ่ออย่างนั้นนะนะส่วนใหญ่เราก็จะกบไปเลยแล้วฉี่เสร็จแล้วเป็นไงครับฉี่ทั่วๆไปสมัยก่อนถ้าไม่มีซ่วมมีอะไรก็ตามป่าตามไร่ก็ทิ้งทิ้งกันไปไม่ได้มีการขุดเป็นเรื่องเป็นราวนะแต่ของจีนเขาจะเป็นหลุมๆเลยนะ แล้วก็เหมือนก็ทิ้งล้างว่างเปล่าเป็นสิบที่สิบปีแล้วก็ไปออใช่แต่สมัยก่อนใช้อย่างนั้นจริงๆนะครับเราแต่เราก็คงตอนนี้เราก็ไม่ค่อยไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่แต่ในบางตำราก็มีใช้อยู่นะครับนะครับเป็นเกลือเยีเ่ยวนั่นเองดมเดิมเหมือนเยี่ยวเลยครับดีได้เอง <c oughs> ค่ะ <c oughs> อ๋อ เล่อยังไม่ได้ดูใครข่เหรอบอกเป็นอ่าเขาเชื่ออ๋อน้ำเยี่ยวเด็กไม่เกินหกขวบอ่าก็เหมือนเป็นยาเป็นสมุนไพรเป็นยาด้วยใช่ไหมเหมือนของเราก็มีการพูดถึงว่ามีการกินน้ํหดื่มน้ําปัสสาวะกันใช่ไหมนะครับมีหนังสือมีเป็นเล,เล่มเลยเหมือนกันนะครับว่าน้ําปัสสาวะรักษาโรคได้อะไรต่อไปต้นปีบอันนี้ก็ก็เจอเยอะนะครับต้นปีบนี่เป็นไม้ต้นนะครับ ขนดาขนดกลางถึงใหญ่นะครับตัวนี้ก็ดอกออกสีขาวที่เราเห็นนะหอมนะครับต้นปีบนี่นะฮะเราปีบนี่เราใช้ดอกแล้วก็รากนะครับเป็นส่วนใหญ่นะดอกใบก็ใช้ลดไข้ได้ส่วนดอกก็แก้ใช้มาใช้แห้งเนาะตากให้แห้งเสร็จแล้วก็มามวลเป็นบุหรี่สูบแก้ลิสิดวงจมูกนะครับแก้ลิสิดวงจมูกลดฝืนเฟืนส่วนไ รากปีบก็ใช้แก้ลถเฟื่อเหมือนกันใช้แก้วันโรคนะครับเดี๋ยวพวกเราไปค้นคว้ามาดูแล้วทำไฟออกมาอาจารย์ก็จะเห็นชัดนะเราเรียกอย่างว่าก้องกลังดงนะต้นปีบก้องกังดงนะมันมีปีบอีกต้นหนึ่งปีบทองดอกสวยมากนะครับกาสลองคำปีบเรียกอย่างว่ากาสลองนะทางเหนือใช่ไหมใครคนเหนือมั่ง <c oughs> ใครคนเหนือมั่งกาสลองนะครับ เดี๋ยวในขราวหน้าเราอาจจะทดสอบนะวันนี้เราพูดถึงยาสองชื่อก่อนเดี๋ยวขราวหน้าอาจจะเทสเทสออนไลน์งั้นพวกเราอา,อาทิตย์นี้ไปฝึกไ,ไปดูรถสรรพคุณมาเดี๋ยวอาจารย์จะเทสนะมีแบบฝึกหัดไปเทสเราว่าต้นปีบเนี่ยชื่ออะไรนะสรรพคุณก็อาจยังไม่เป็นไรก็ก็ดูทำไฟล์มาก่อนนะเอ่อต้นเะเอมนะฮะ ชเอมต้นนี้เป็นไม้เถาทิ่งิช้เอมเนี่ยมีหลายชนิดเป็นไม้เถานะอันนี้ลูกลักษณะลูกของเขาเป็นไม้เถาเลื้อยนะเป็นใช้เอมไทยเลยเราเรียกว่าอ้อยสำสวนชื้เอมมันมีอีกพันหนึ่งนะช้เอมที่เหมือนต้นเหมือนต้นชะอมครับนะครับอันนั้นก็เป็นอันนั้นก็เป็นต้นชะ้เอมอีกอย่างหนึ่งนะครับเป็นชะ้เอมอีกพันหนึ่ง แล้วก็ใช้เอมเพสที่เราใช้เราเรียกถังเช่านะนะนะอันนั้นใช้เอมเพสนะเรามีใช้เอมไทยของเรานะครับแต่อันนี้เป็นใช้เอมเผาหรืออ้อยสามสวนนะฮะก็จะใช้แก้เสมหะรสหวานนะครับเป็นไมมเผาต้นนี้ต่อไปเป็นเผามรรกขี้นกนะมะระขี้นกเนี่ยเราเรียกว่าผักไห่ผักไห่นะผักไห้คนเรียกผักไห่ผักไห่นั่นเอง นะ้ำมรักขีรกหรือมระตุ้งติ่งอะไรก็ว่าไปนะฮะหรือมระไทยนะ้ำมระจริงๆที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้ก็จะมีอยู่สองพันใหญ่ๆก็คือมรักขี่นกกับมระตมระอะไรครับมรัตจีนฮะอ่ามารัตจีนนะครับเดี๋ยวจันเขียนบันทึกนิดนึงครับทุ